สวัสดีครับผม พบกับผม เอ เค เอ Legend นะครับผม อ่า ก็ใครยังไม่กด Subscribe รีบกดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีคลิปแจกของรางวัลกันนะ ไม่กดแล้วเดี๋ยวจะพลาดของรางวัลกันนะครับผม เรียกว่าของรางวัลฟรี ไม่ต้องทำอะไรเลย แทบไม่ต้องทำอะไรเลย รอรับของอย่างเดียวนะครับ ก็จะสุ่มผู้โชคดีที่ได้ไปนะครับผม โอเค เข้าสู่ช่วง reaction ของเราก็คือ เจอเพลงน้องสลัน อ่า น้องสลันนี่เรียกว่าทำเพลงอะไรมาก็ดีนะ ไปร่วม featuring กับคนนู้นคนนี้ก็มีผลงานที่ดีออกมาเยอะมากเหมือนกัน ถึงจะมีผลงานที่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่อยู่บ้าง แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นเพลงของน้องสลันเองก็คือเพลง ไม่พอสำหรับความรัก อืม ชื่อเพลงก็แนวรักๆใคร่ๆอีกแล้ว โอ้โห ผมแพ้เพลงแนวนี้ตลอดเลยนะ รู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันบาดลึกถึงใจแบบ ทำไมชีวิตมันเป็นชีวิตเราปะเนี่ย เขาเขียนเพลงให้เราเปล่า แบบเหมือนอ่านใจเราอะว่าแบบเฮ้ยชีวิตมึงเป็นอย่างงี้ เขียนเพลงให้มึงเลยกัน อะไรอย่างเงี้ย อื้อหือ มันบาดลึกเข้าถึงทรวงในใจนะจ๊ะ โอเค ไปฟังกันเลยดีกว่า จัดไปโอ้โห นี่คอนเล็กสองป่ะเนี่ย
ต่อให้มีทุกสิ่ง และทุกอย่าง มันก็ยังไม่พอสำหรับความรักที่มี ความจริงมันช้ำใจ อยู่ข้างใน ไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรสักสิ่ง
อ่า
มันคืออะไรความรั
ฉันมีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความรักเหมือนกับคนอื่นบ้างฉันพฤติกรรมดูประหลาดฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างและก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้านฉันไม่เคยแคร์สายตาของคนอื่นมากและฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความรักเป็นยังไงฉันก็อยากรู้สึกบ้างนี่มันก็นานฉันไม่ได้สัมผัสกับความรักใช่ฉันดูดีแต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัด
ก
เอ้ย
ฉันเคยอัตคัดฉันเคยดูอัปลักษณ์แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากวันนั้นวันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความน้ำพึงใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงใครกลัวว่าเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาราสองเม็ดที่ฉันกลืนไปเพื่อไอ้คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เรื่องที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันไร้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมปัญหาร้อยแปดประการแต่ว่าฉันก็ต้องชนฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกังหันรวมถึงเรื่องในอดีตที่ตอนนี้มันยังฝังฉันพยายามบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ซะ
ต่อให้มีทุกสิ่ง
ยี่
และทุกอย่าง มันก็ยังไม่พอสำหรับความรักที่มี ความจริงนั้นช้ำใจ อยู่ข้างใน ไม่สามารถที่จะรับรู้ อะไรสักสิ่ง
เออ
มันคืออะไรความรัก
ฉันแค่อยากจะเจอใครสักคน อยากรู้ว่าคนนั้นใคร คนที่จะทำให้หัวใจฉันดน ที่เขาสามารถที่จะทนฉันไป แต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลง บางทีเธออาจจะอยู่บนนั้นไง ความรู้สึกหมุนอยู่ด้านในน้ำวนปล่อยให้มันลงค่อยๆจมน้ำตาย ยี่
เยี่ย อืมตามสไตล์มันตบได้เกี้ย <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วมันกินใจอีกแล้วอะเห็นไหมไม่อยากเพลงไม่ไม่อยากฟังผมไม่อยากเพลงอะไรวะไม่อยากฟังเพลงแนวนี้เออเห็นไหม เหมือนเขาเขียนเพลงให้ชีวิตผมอีกแล้วอะก็คือแบบ ชีวิตแบบ ไม่เข้าใจความรักอะไม่เคยเจอความรักความรักคืออะไรเข้าใจไหมแบบ เหมือนทำดีมากแค่ไหนทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปมากมายทำนู่นแบบสารพัดจะทำอะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับความรักกลับมาและจนไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบ กลายเป็นคนที่แบบคาดหวังกับคำว่ารักอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหมแบบคือคนมันผิดหวังมากๆอ่ะ เลยใครที่จะเข้ามาก็ต้องแบบคาดหวังกับคำว่ารักไม่ใช่คำว่ารักเลยกับความรักที่เขาจะมอบให้ ที่ไม่ใช่เพียงแค่คำว่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เลยแบบ สองจิตสองใจอ่ะเหมือนแบบสองคนนะเถียงกันนะว่าเอ้ยกูอยากมีความรักว่ะอีกคนก็แบบเอ้ยถ้าเกิดมีเขามาทำลายเราล่ะ เราก็ไม่อยากแบบดึงรั้งใครมาเพื่อแบบเรามาคาดหวังกับเขาอะไรเงี้ยมันแบบ มันมีสองบุคลิกอะไรเงี้ยสองจิตสองใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตกับเรื่องความรักอะไรเงี้ย จนทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเลยความรักคืออะไรเพราะว่ายังไม่เคยได้รับความรัก ในมุมมองของความรักแบบชายหญิงอะนะไม่ใช่แบบจากพ่อแม่หรือจากครอบครัวอะไรเงี้ยนะ ก็คือแบบ โอเคความรักจากครอบครัวก็โอเคแหละคือเราเข้าใจอยู่แล้วครอบครัวให้ความรักอยู่แล้วแต่เรื่องของ เอ่อชายหญิงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่เข้าใจจริงๆนะ ก็ใครเข้าใจบ้างใครแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกว่าแบบชีวิตเนี้ยกูเจอแล้วเนี่ยความรักช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยนะ ส่วนผมไม่เข้าใจและไม่รู้ว่าจะได้เข้าใจไหมชีวิตเนี้ย เศร้าใจ อยู่ข้างใน ฮะ ไม่อยากฟังเพลงแนวนี้เลยมัน มันบาดลึกอะมันบาดลึกเข้าไปในใจอะโอ้โห โอเคก็พูดถึงอะไรก็ต้องบอกแล้วนะว่าชอบ คือก็ดีอะคือแบบอื้อหือ ไล่ยาวแบบคมทุกดอกเข้าทุกเม็ดอะไรเงี้ยก็คือชอบแหละถึงจะแบบ ไม่ได้เดือดในทางแบบเหมือนบีทหนักๆหรือร้องหนักๆแต่คือแบบ ลามมันแบบมันเดือดแบบไหลแบบตึ๊ดๆๆมันไหลอะมันไหลยาวแบบโอ้โหโฟลว์แบบอื้อหือ เหมือนมีดที่ค่อยบาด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 เรื่อยๆแบบยิ่งบาดยิ่งไปยาวยิ่งลึกลึกลึกโอ้โหแล้วโฟลว์แกแบบ ยาวอะยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆอะโอ้โห โอเค หวังว่า เพลงหน้าจะมีเพลงที่แบบฟังแล้วมันกระชุ่มกระชวยนะนะ จะไม่บาดลึกอย่างนี้ โอเคนะ โอเค ไว้ไงเดี๋ยวเจอกันเพลงหน้าแล้วกันนะครับผม แต่อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ผมแจกของจริงๆแล้วเนี่ย แจกง่ายๆเลยนะ เออ ใครไม่กด Subscribe เนี่ยอดนะครับผม โอเค ไว้ไงเดี๋ยวเจอกันเพลงหน้า วันนี้ก็ see ya goodbye.